เป็นผู้หญิงแบบเป็นผู้หญิงเปรี้ยวๆหน่อย เปรี้ยวอมหวานหรือหวานอมเปรี้ยวดี <laughs> ก็คือจะแต่งหน้าปากสีสดแต่ว่าก็ยังมีความเป็นผู้หญิงซอฟต์ๆอยู่ในตัวค่ะ ในส่วนของตาให้ดู เหมือนกับฝรั่งนิดนึง คือมีการคัดเบ้า ปัดขนตาให้ดูเหมือนกับยุคโบราณก็คือปัดให้แบบดูหนาๆ แล้วแบบเกลอะๆนิดๆ แล้วก็ลิปสีสดๆ เป็นแบบว่าโทนแดงๆ ส้มๆ คิ้วของลิลลี่เขาจะแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็ หางก็จะไม่คมดูแบบฟุ้งๆ แล้วก็จะเล็กนิดนึง ไม่ได้คิ้วหนาแบบเกาหลีจะแบบเล็กๆหน่อย ปัดซ้ำหลายๆรอบเลยนะคะ ลุคนี้ก็คือแบบ มาสคาร่าเขาจะหนาหนาๆอาจจะเป็นก้อนๆนิดนึง ลิลลี่เขาเป็น ครึ่งผู้ชายใช่ไหมเขาก็จะมีแบบมี feature บางอย่างที่ยังคล้ายผู้ชายอยู่ พี่ก็จะ contour หน้าช่วงนี้ให้แบบเห็นตรงนี้เป็นตอบๆปากเขาค่อนข้างจะบาง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเขียนให้มันเต็มปาก makeup พร้อมแล้วเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดให้เข้ากับบทลิลลี่ แล้วเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ จริตหญิงค่ะ กริยาชดช้อย ยิ้มนิดๆ แต่พองาม เคลื่อนไหวช้าๆ ข้อที่ 2 เวลาโพสท่าจะต้อง ให้ดูเป็น curve ผู้หญิงทุกคนจะมี S curve โพสยังไงก็ได้ให้แบบให้เป็นตัว S เวลายืนก็ต้องบิด นั่งก็ต้องบิดให้มันเป็นตัว S โตขึ้นฉันเป็นชะนี ฉันเป็นผู้หญิง ทำเป็นลิลลี่ Danish Girl
แล้วก็เผ็ดที่สุดค่ะ
ผู้น่ากินผู้น่าแทะ
สงสารนะ
แมนแมนคุยกัน
มันก็ดูดีกว่า
ก็เขาก็แต่งกันทั้งนั้นอะ
มันฉ่ำมากเลยอะ
ทำไมอัดอั้นอย่างเงี้ย
ตากับปาก
กับตัวเองตลอดชีวิตนึกออกไหมนิดนึงอย่างงี้